ว่าลูกพี่ครับลูกพี่ว่าง่าลูกน้องวันนี้เราจะมีแผนยังไงถึงจะเอาชนะยอดเขานี้ได้ครับเนี่ยง่ายมากรู้จักหมวอของฉันแล้วนอกจากหมวอของฉันที่แหลมคมก็ยังมีสมองของฉันที่แหลมคมโูก่สุดยอดเลยสมกับเป็นลูกพี่จริงๆดีมากไอ้ลูกน้องเอาละวันนี้สิ่งที่ฉันจะนําเสนอก็คือปีนเอาเฮ้ยวิธีมีแค่นี้เหรอแล้วจะมันมีอะไรจะเวิร์กว่านี้อีกล่ะก็แค่ปีนนะชิกกี้ โอเคเป้าหมายของเราคือยอดเขานั่นนะวันนี้<อ>ลูกพี่ใช่แล้ววันนี้เป้าหมายของเราคือยอดเขานน่นกต <c oughs> จง <c oughs> องลาฮามเป่าแหละลูกพี่ผมว่าดินแดนแห่งนี้มันเป็นดินแดนแบบว่าเหมือนป่าโลกไชเลนสมัยก่อนยังไงก็ไม่รู้อ่ะนั่นสิประเด็นคืออะไรรู้ไหมมันรู้สึกลื่นๆนะรู้สึกไหมนั่นสิพื้นมันลื่นๆหรือเปล่าเดี่ยว <ừ> เห็นแล้วนึกถึงสารลายอยากกินสารลายลูกพี่ผมว่าลูกพี่หิวเฉยๆแล้วน่เนอเอ้าล้ิกกี้ใช่ว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าประเด็นคือถ้าเกิดเราล่วงลงไปจะเจ็บไห น่าจะไม่เจ็บหรอกลูกพี่หรือเปล่าลงลงไปดูชิคกี้เอาเป็นว่าเราค่อยๆเก่อแล้วปีนลงไปดีไหมอ่ะลูกพี่ได้เลยฉันจะได้เลยฉันจะได้เลยฉันจะเอาเป็นว่าเราค่อยๆเก่อแล้วปีนลงไปดีไหมอ่ะลูกพี่ มันเป็นสาลายลูกพี่ไม่เจ็บไม่เจ็บอ๋อใครจะเชื่อนายกันละชิกกี้ัะไต่ลงดีกว่าโอ้โหไต่เร็วเชียวนะลูกพี่มันเหมือนตุ๊กแกเหมือนกันนะเนี่ยฉันนอะโอ้ยผมต้องใช้แบนเดตไอ้เฟิร์สเอดเลยเนี่ยวก็นายซื้อมาเองอ่ะโอ้ยชิคกี้ฝนตกโอ้โหแล้วมันมาตกอะไรตอนนี้ล่ะเนี่ยโอฝนจะตกลงมาตกลงมาลูกพี่มันใช้เวลาเต้นไหมเนี่ยแล้วมันเวลาไหนเงาเต้นได้โอ้โหนี่มันเวลาแบบว่าขับขันสุดๆเลยลูกพี่ลองมองข้างบนสิเรามองไม่เห็นยอดเขาเลยด้วยซ้ำนะโอ้ยก็จริงแต่มองข้างล่าง เูก็ไม่เห็นข้างล่างเหมือนกันน่ะเอ้าเฮ้ยแล้วเราจะไปทางไหนดีเนี่ยลูกพี่เออฉันว่าทางตรงคือทางที่ดีที่สุดเหมือนที่นายเคยบอกเมื่ออีีที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ไปดูอีีที่แล้วอย่าลืมไปดูนะครับทุกคนอ๋อลจิกี้จะใช้อยู่ใหญ่ฉันว่าค่อยๆใส่ลงไปน่าจะได้อยู่นะโอ้อ้าเฮ้ยอ้าวฝนฝนหยุดเร็วมากเลยลูกพี่ฝนหยุดเป็นฝนตกเป็นย่ำย่ำอ้อนี่ไงลูกพี่ผมเห็นทางแล้วเราสามารถไต่ไต่เถาวันไปได้ยิงเหรอโอ้ลูกพี่ลูกพี่ไหวไหมเนี่ยเก่งอะไรฮะกเก่งมากแล้วก็มาปี เเียลฮะโอ้ดีเดี๋ยวผมโชว์ให้วิธีการปีนต้นเล็กๆอ่ะจะป้องเงาโอ้จิกกี้สู้ๆไปดีกว่าฉันไปลงนี่แหละปลอดภัยสุดเลยใช่ไหมเราจะต้องขึ้นสิทำไมเราต้องลงอ่ะลูกพี่ผมมันอาจจะต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นต่อนนะติ๊กตี้ทำไมพูดไม่ชัดละลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่หายไปไหนเลลูกพี่เออฉันอยู่นี่ตกใจ่หมดลูกพี่อยู่ไหนอ่ะลงไปโอ้ย โอ้ดเจ็บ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 ไหนนี่ซูบือแล้วเนี่ยมันลื่นนะลูกพี่ระวังนะเหมือนเหมือนตะไคร่น้ำมันจะเยอะอ๋อที่นี่มันเป็นป่าชายเลนลูกพี่ทำอะไรอะ่ะลูกพี่จะกินเหรอไม่นะทิกกี้เดี๋ยวเขาลองหน่อยสิลูกพี่เห็ดเห็ดเขียวเห็ดมันเขียวมากเลยนะมันเขียวแล้วมันยังไงอ่ะเขียวมันก็กินได้นะผมผมว่ามันไม่น่ากินเท่าไหร่มันเขียวขนาดนั้นอ่ะเฮ้ยไอ้ลูกน้องอย่ามาเถียงฉันว่าแต่ตรงนี้จิกกี้นะว่ินได้ไหมอ่ะดีมันจะดูเหมือนลี้นหนัก โอ้ยโอ้โอ้ยลูกพี่โอ้ยโอ้เดี๋ยวผมจะรีบไปหาเดี๋ยนีเกิดอะไรขึ้นสรุปมันปีนได้ไหมตรงนี้อันเนี้ยปีนไม่ได้ โดนละบอกเลยว่าหนามือลูดพี่โอ้ยโอนยโน้ยโอ้ยโอ้มโอ้ยโเ้ยโด้ยโอ้ยโอ้ยมอ้เโอนยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโ้นโอ้โอ้ยอ้นโอ้ยโอ้ยโอ้อ้ยโอ้ยโยนอ้ยโอ้้ยโอมยโอ้ย้อ้ยโอ้้ยโอ้ยอ้ยโอ้ยโอ่ยอ้นโอ้ยโอ้ยือ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอโอ้ยโอ้ยโอ้ยอายอ้อ้ยรอ้นโอ้นโอ้ยโออ้ลอ้ยโอ้ยโอเคโอ้ยอยโอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอโอ้โอ้้วที่นี่ฝนตกบ่อยชะมัดเลยพื้ มาซีตกทีไรพื้นเลื่อนุกทีกินลองกินเห็ดดูดีไหมเนี่ยลูกพี่แต่เห <c oughs affe tới> ็ดมันเขียวมากเลยนะไม่มีอะไรหรอกน่ามันก็แค่เห็ดเขียวอันลูกพี่ลองกินดูถ้างั้นแหละโอ้ยโอ้โหเห็ดขี้อุ๊ยอะไรเนี่ยขี้แตกเดี๋ยวนะอันนี้ลูกพี่ตดเหรอขี้แตกเหร ออ้ยกินปพวกตดแตกขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหฉันไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้เหมือนกันฉันคิดมากินไม่ได้ไงฉันก็เลยทิ้งซะเลย oh โอ้ my god เดี๋ยวนะลูกพี่กอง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 สีแดงซะด้วยอะ่ะอุย้ยมันจะเป็นอะไรอะ่ะเครื่องยิงหรอหนะ้าตาประหลาดจมาเชนลันเชอร์เป็นที่ยิงโซ่ลูกพี่โอ้แต่ว่าฉันไม่มีโซ่มันยิงแล้วออกมาเป็นโซ่หรือเปล่ามันมีโซ่อ,โซอ,ยอยู่แล้วไม่แน่ใจนะเก็บไปสิโอ้ตรงนั้นมีมะพร้าวอะ่ะผมขอแวะกินมะพร้าวแป๊บนึงได้ไหมคิดเหมือนฉันเลยลูกพี่ปีนไปเก็บมะพร้าวให้หน่อยสิครับโอ้ยฉันไได้ยยังงเนี่่แตวกล ฉันจะเก็บไปให้จุดประจุมันรื้กะบายนะลูกพี่เป็นหัวหน้าลูกพี่ก็ต้องแบบว่าพึ่งพาได้สิเคลียร์ลงมาเลยลูกพี่เออโอ,โอ้โหปล่อยลงมาโดน,นหัวผมตเต็มเลยจริงเหรอฉันอยากได้อีกลูกหนึ่งด้วยอ่ะแต่ว่าเก็บไม่ได้อ่ะ โอเคผมอิ่มแล้วโอ้โหไวมากเลยจิก้โอ้เป้าหมายของเรายังอีกไกลแล้วยังไปไม่ถึงไหนกันเลยเดี๋ยวฉันอยากจะเก็บซีนไว้นะแต่ก็หนักเกินนะทิ้งดีกว่ามะพร้าวนันหนักมากแล้วคงต้องปล่อยทิ้งไว้มาตามเช่นม่เลยบอกเลยว่าเชื่อฉันแล้วมันจะเลยลุ่งเรื่องได้ครับลูกพี่โอ้โหสมกับเป็นหัวหน้าหมู่เราควรจะมีสัญญาณแบบว่าเอาไว้ติดต่อหากันหรือเปล่าเวลาหากันไม่เจอ,อะก็ดีนะเหมือนเวลาคนเข้าป่าแล้วเขามีสัญญ,ญาณแบบสัญ,ญญาณเสียงสัตว์อะไรแย่อหงั้นงั้นจะเป็นอะไรดีอ่ะฉันขอเป็นเอิ่มนกกเกอร์ว ก็แล้กน,นกกาบ่าเหรอเพรา<ช>ว่าแต่แมันร้องอยังไงนกกาบ่าโอเคเวลาหากันไม่เจอลูกพี่ร้องเสียงนี้แล้วกันนะ <c oughs> ได้เลยว่าแต่้านายอะเสียงอะไรอะโอ้ย oh, อย่างผมนะผมบอกเลยผมมาเป็นหมาป่าเดียวดายไงล่ะวด้าย <c oughs> ทำให้ดูหน่อยด <c oughs> เด็เอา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  เทไหมลูกพ okay, นะี่ไปดีกว่าเพราะว่า <laughs> ผมนันเป็นมาป้าเดียวดายมันก็เหมือนอยู่นะจะมาหนุนแบบนหมนมาป่าตัวเหลืองที่เดียวดายแล้วตอนนี้กําลังจะเดียวดายแล้วเพราะฉันจะไม่อยู่ด้วยโนอะ้ย <laughs> <c oughs> อย่าทิ้งกันสิลูกพี่เฮ้ยอาหารอาหารลูกพี่เฮ้ย <c oughs> ฉันทดลองให้เองชิคกี้มันคืออะไรลูกพี่จะกินอย่างนั้นเหรอไม่นะมันกินไม่ได้อีกแล้วมันกินไม่ได้แล้วมันทําอะไรได้อะมันนเฮ้ย โอ้โหพี่มันคืออะไรเนี่ยต้นเห็ดยาขวดต้นถั่วต้นถั่ว <c oughs> อ๋อมปนคือเมจิกบินเมจิกบินนักกระพุ่งไปตรงนั้นพอดีเลยอ่ะโอ้โหเดน่าไมัปมันปีนได้ลูกพี่ใช่แล้วเดน่าจะปีนไปหรอทิกี้ตรงนั้นมาเป็นเห็ดปีนเนะโอ้ไม่เป็นไรงั้นนี่งั้นเราต่อด้วยเชื่อเถาวันแล้วก็ปีนต่อตรงนี้โอ้โหเจ๋งเลยลูกพี่ลูกพี่เจอของดีแน่นอน้วฉจะก็ใช้ไปแล้วของดีไม่เป็นไรที่ผมยังมีอีกเม็ดนึงอ๋อชิกี้เก็บไว้ก่อนหุยฉันว่าป่า นี้ม <ici> <an> ันดูแบบน่ากลัวมากไอ้ฉันว่าป่านี้มันดูแบบน่ากลัวมากไอ้โอ้ยช่วยจะิด้วยลูกพี่โอ้โหพษพิษอะไรเยอะใหญ่ขนาดนี้ลูกพี่โดนอะไรเนี่ยเออต้องรีบเอารีบรักษาแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่โอ้โหเดี๋ยวนะหมอกหมอกพิษจางแล้วเดี๋ยวผมกระลังไปช่วยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลยโอ๊ยฟดตเอผลอเผลอมามามาลูกพี่ลุกขึ้นมาลูกพี่จงตื่นจงตื่นตื่นขึ้นมาเมื่อจางแล้ตือนบอกให้ตื่นตือนตือนโอ๊ยชิคกี้นายเลิกกัหมุนหัวจะสักทีโอ้ยให้ตายเหอะนี่มันอะไรกันเนี่ยอาการดีขึ้นมล้วลูกพี่เฮ้ยขาอ่อนโอ้โหผมว่าลูกพี่อาจจะบาดเจ็บเดี๋ยวผมจะแบกลูกพี่ไปก่อนแล้วกันนะนายจะแบกฉันเหรอฉันว่าจะไม่เป็นนไรแล้วะ อ๋อโอเคผิษวิญญาณเห่งการเป็พุู้นํำมันกำลังพุ่งสูงมากตามฉันมาไอ้องลูกพี่นำดีๆสิอย่านำไปโดนอะไรก็ไม่รู้ <c oughs> โอ้โหระเบิดเมื่อกี้ที่ผมเห็นระเบิดนึกว่าลูกพี่ตายอะไรอ่ะฉันไม่รู้ว่ามันคือไ้นั่นหรือเปล่าที่ฉันโดนอะ่ะอฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะถ้าเหยียบแล้วก็มันอาจจะระเบิดมาเมื่อกี้นี้ก็ได้เป็นไปได้ที่นี่มันน่ากลัวเกิดที่กีมีอะไรเต็มไปหมดเลยมันมีพวกผลไม้พิษเยอะมากลูกพี่ระวังด้วยนะจะม่อยู่ใกล้อะไรที่มันน่ากตาแปลกๆเด็ดขาดโอ้ยแต่มันมีเบรดเบอร จะพูดทำไมจิ๊กจั๊กหุ้ยพืชพันธุ์เนี่ยมันเป็นพืชพิษทั้งนั้นเลยนะโอ้ยที่นี่มันป่าพิษหรือไงเนี่ยใช่แล้วดูทรงแล้วน่าจะเป็นป่ารกชื้นที่มีแบบว่าของมีพิษเต็มไปหมดโอ้ยปกติเส้นชั้นก็ดีอยู่นะแต่ว่าตอนนี้มันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าลูกพี่เคยเดินป่าริ้งไม่ยแอ้ยโอ้ยพูดใจอย่างนี้หยามมากเลยหวัวหน้าหมูนกกาเว้าว อยู่นลูกพี่เอาตามใช่มาเร็วโอ้ฝนตกอยู่แล้วลื่นลื่นมากลูกพี่ลูกพี่ดึกพอมลูกพี่ลูกพี่ข้างหลังดึกพอมึ้นไปโอ้ขอพักก่อนอู้มันลื่นมันลื่นตรงน,รงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดูนะดูน้ำม,มันมันมันไหลลงหินแบบนี้มันลื่นมากเลยลูกพี่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าลื่นลนะ่ะจิก๊กกี้ฉันบอกว่าอย่าลื่นลูกพี่อย่าลื่นอยู่ลูกพี่ลูกพี่เลิกลื่นก่อนตอนนี้ยะไม่ได้เล่นจิ๊กกี้์จิแกเแบบหาที่ยืนที่มันมั่นคงจิ๊กจะไม่ได้เล่นฉันหาที่ยืนที่มันมั่นคงจ ใช่ไหมอ่าเป็นไงยืนนิ่งสงบนิ่งเพราะว่าแช้มาคนเท่นะเท่เกินเปลูกพี่รีบปีนขึ้นไปเร็วจปุ๊บตามฉันมาไอ้น้องไปจบออออโอเคเอาแหละไปต่อลูกพี่เพขึ้นได้ขึ้นได้ได้ได้ถึงถึงเออยพริกพริกมีพริกมนี่กินแล้วจะโซ่สปาย้เียวป่าอู้เอาไปทำผัดกะเพรากินได้ไหมลูกพี่๋ยวลองสักคำไปแล้ลูกพี่ โอ้ไ oh <laughs> มายกอดเปนไงบ้างลูกพี่โอเคไหมร้อนแรงแล้วเรามันช่วยอะไรไหมอ่ะ <laughs> เหงื่อแตกนิดนึงครับ <laughs> <laughs> ตอนนี้ก็ร้อนอย่ากินเลยจิกี้ร้อนมากเลยตอนเนี้ยก็จริงๆแล้วคนเขาก็ไม่หยิบพริกกินเฉยเยกันหรอกแล้วลูกพี่ลูกพี่ซื้อบื้อยิงเลยโอ้ยนั่นกระเป๋าก็มีข้างหน้าเฮ้ยเพื่อจะมีอาหารดีๆก็ได้ลูกพี่ไปแล้วโอ้ยแล้วทำไมฝนมันตกบ่อยจังเลยเนี่ยเปิดเลยลูกพี่มีอะไรข้างในเฮ้ยอะไรมีแบบว่าแอนติโดสอันนี้มันยาแก้พิษเก็บเอาไว้เลยเพราะว่าน่าจะมีคนโดนอยู่บ้างอ่ะแถวๆนี้แหละน่าจะเป็นลูกพี่แล้วผมว่านายเป็นนายนั่นแหละจิกี้ลูกพี่แหละลูกพี่ตัวโดนเลยอ้าวเรามาปีนต่อได้ลวูก แต่ว่าผมไม่มีที่เก็บแล้วผมคงต้องใช้แบบว่าปืนนี้หรือเปล่ามหรอมาแล้วแล้วเจ๊กิผมอยากรู้ว่านี่คืออะไรโอ้ยใช้ไม่ได้อะเชดลันเชอร์ใช้ไม่เป็นเอออ้ยลูกพี่โอ้โหเจ็บตัวอีกแล้วไม่ละนิดหน่อยเชดลันเชอร์มันเอาไว้ทําอะไรลูกพี่ผมอยากรู้ลองยิงดูอ๋อจิกี้ใช้ของเปลืองมากเลยอ่ะจบเลยอุ้ยเปลืองมากเลยผมใช้แล้วทิ้งอย่างเงี้ยโอ้หไม่เป็นไรผมมียาแก้พิษมันช่วยการต้องการที่ยืนอ่ะลูกพี่มีจุดยืนในสังคมด้วยหรออ้ยจิกี้ทำไมเราูดใจอย่างี้ อโอไม่นะลูกพี่ต้องขึ้นไปยืนให้ได้เลยชิคกี้พึบพึบผมใช้แรงฮึดผมใช้แรงฮึดลูกพี่ผมใช้แรงฮึดฮึดโ,โอเคโอโหผมขึ้นมาถึงอ่ะลูกพี่ทำไงเดีอ่ะทำไมฮึดนายฉันต้องฮึดด้วยลวสิลูกพี่ไหวไหมเดียไหวไหวรู้สึกมันไกลไถึงไหมลูกพี่ลูกพี่ไปลูกพี่ไนี่เดียวลูกพี่ชิะกี้กรดกดดลูกพี่ โอ้ไก g ก d เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมว่าลูกพี่อาการหนักอยู่แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าพอจะมีอะไรที่สามารถช่วยลูกพี่ได้หรือเปล่าฉันเน้นสเต็ปพักดีกว่าเออเฮ้ยทำไมกันล่ะโอ้ไม่น่าใช้เลยโอ้โหลูกพี่นี่เดี๋ยวผมส่งตัวช่วยลงไปให้อะไรเล่ผมมีนมอยู่กินแล้วแบบว่าส่งพลังนมนมไหลลงไปแล้วสิกิเอาล่ะเลยกินนมมาละ โอ้ยกินนมแล้วส่งพลังเอือชาลดละลาชัดละลาเะชิกี้นายช่วยยื่นมือมาหน่อยได้ไหมอ่ะเฮ้ยลูกพี่ผมผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยลูกพี่ไม่ทันละ ลูกพี่โอ้โห,โโหเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะล่วงลงไปอีกคนนึงเน่ลูกพี่ผมมีอีกอย่างหนึ่งพอจะช่วยได้อยู่โอนลงมาเลยมันเป็นอาเบอร์รี่สีเหลืองมันช่วยเพิ่มสตามิน่ลูกพี่กินซะนะไปไงบ้างลูกพี่ไว้ไว้ขึ้นมาอีกทีเดียวอีกทีเดียวลูกพี่อึอขึ้นมาอึบขึ้นขึ้นมาขึ้นโอ้โหอ้ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยลูกพี่เอ้ยโอ้โหโอ้ถึงขึ้นมาได้แล้วก็จริงแต่ทางข้างหน้ามันก็แบบว่าออหมายกอเราจะโอ้โหลูกพี่ลูกพี่รีบ โอ้ยฮ่าฮ่าน <Oh ah. yeah ี่นี่ะชิคกี้นายต้องเรียนรู้อีกเยอะโอ้ไม่กอดแล้วไงต่อลูกพี่เราไปทางไหนต่ออะไรเดี๋ยวฉันขอมองขึ้นไปก่อนนะมือจะขึ้นไปทางนั้นได้เหรอ อ้ไปก็โดนโคโดนโคผมกินผมกินยาแก้พิษหรอจะพีอยาแก้เออจะต้องรอให้ควันมันหายก่อนไหมเนี่ยลูกพี่ลูกพี่โอเคโหยผมนี่กระโดดออกแล้วก็กินยาอย่างไวเลยไม่เป็นไรถ้าลูกพี่สลบผมผมผมมีมีตัวช่วยอยู่นายมีอะไรอย่างลูกพี่กินยายังกินไปได้เรียบร่อยโอเคก็ยังช่วก็แต่ว่ากี้ร่มจากอะไรย่งไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะมีแบบใบใบอาจจะเป็นใบอย่างนี้สีม่วงผมเห็นแบบแวบมันมืดมากเลยฉันมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะโอ้ยลูกพี่จะเข้าไปในถ้ำจริงจริ อยาแก้พิษก็หมดแล้วด้วยอ่ะใช่จะต้องถอยมาหนึ่งเก้าเพื่อมองขึ้นไปอีกหนึ่งเก้ายังไงนะถอยออกมาหนึ่งเก้าเพื่อมองไปอีกหนึ่งเก้าลูกพี่เราลูกพี่ไปถึงรลแล้วลูกพี่จะทำไงต่ออ่ะต้องไต่สิไต่ขึ้นลูกพี่มันมีทางอยู่ทางซ้ายลูกพี่ไปทางขวามันน่าจะไม่รอดนะมันมันอาจจะต้องแบบว่าใจได้ลูกพี่สวยแล้วแบบนี้เดี๋ยวผมต้องต้องรีบหาลูกพี่เกาะไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งลงนะเข้าใจไหมเ้ยจไม ลูกพี่บอกไปช่วยแล้วลูกพี่อยู่ไหนลูกพี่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 ให้ตายเถอะลูกพี่ไปไหนแล้วเนี่ยฉันจะไม่รู้ที่นี่มันมืดมากสวัสดีสวัสดีมีใครอยู่ตรงนี้ไหมให้ตายเถอะผมคงต้องลงไปช่วยลูกพี่สินะว่าแต่ลูกพี่ตกลงไปตรงไหนแล้วเนี่ยลูกพี่ไม่ต้องห่วงผมจะลงไปช่วยลูกพี่เดี๋ยดิเจ๊กิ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  โอ้ผมเห็นแล้วผมเห็นลูกพี่แล้วลูกพี่ลองผมแป๊บนึงโอ้ลูกพี่อะไรแวบแวบเมื่อกี้นี่ผมเห็นอะไรแวบแวบเหมือนผีช็อตตายแล้วจะไปแววิญญาณมาเกาะตูดนายเยอะไปลลูกพี่โอ้โหแล้วผมเห็นศพลูกพี่อยู่ข้างล่างเลย ลูกเหลืหอแต่กะดวกแล้วจิีกยิงยืนไว้เถอะนายทำได้นายจะช่วยสานฟันของฉันตอนนี้ฉันเป็นแค่วิญ,ญญาณแต่นายสามารถฟื้นคืนชีพฉันได้ถ้านายไปถึงจุด โอไม่นะโอ้แล้วผมไม่มีลูกพี่แล้วผมจะไปยังไง <laughs> ฉันจะอยู่ข้างนายเสมอเชก,กี้คือผมลงไปชุบลูกพี่ไม่ได้หรอไม่ได้นายจะต้องชุบฉันด้วยการแตะลูกปั้นโบราณน,นั่นหรอโอไมก่กอดใช่เลยผมไม่ชอบเลยลูกพี่ <laughs> ทำไมลูกพี่มาในสภาพนี้เนี่ย <laughs> อ๋อตทษที่ฉันฉันพลาดเลยสีตียังรู้พลาดน,นักปราชญ์ยังรู้พังเขาว่ากันยังไงลูกพี <laughs> <laughs> ่เลยเป็นวิญญาณมาตตามหลอกหลอนผมอ่าใช่แล้วเอาเราไปได้แล้วพนัางารพอใจแล้วเป็นวิญญาณเธอแคจะ ตามติดนายโอเคผมจะกลับมาช่วยนะลูกพี่ไม่สิผมจะไปชุบชีวิตลูกพี่นะะเลิกมองโครงกระดูกของฉันแล้วเดินหน้าต่อไป <c oughs> โอ้ผมไม่น่าลนงนมาหาลูกพี่เลยอะ่ะแหมลงมานิดเดียวท้อเป็นบนนะ่น่ะชิคกี้เอาแหละไม่ต้องห่วงนะลูกพี่ผมจะต้องไปถึงยอดให้ได้เลย <c oughs> ได้เลยฉันจะคอยดูทุกความสําเร็จของนายผมจะสําเร็จจริงหรือเปล่า ผมไม่เคยอยู่ด้วยรอดด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีลูกพี่เลยนะพี่เกฉันยังอยู่ใกล้ๆนายหรือเปล่าลูกพี่อยู่ไหนอะอเอ้วิญญาณลูกพี่ไปไหนแล้วอะหมอวิญญาณฉันจะอยู่ข้างล่างลูกพี่ไม่มากับผมอย่างนั้นเหรอฉันอยู่ใต้เท้าอนะไรจิ<ะ>๊กอ <c oughs> โอ้ยผมไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่อุ๊ยเดี๋ยนะฮ้ยพอดูดีๆแล้วใบใบไม้ใบนี้หรือเปล่าที่มันระเบิดอะลูกพี่ ใบไม้ระเบิดโอ้โหที่นี่มันไม่เกินไปหน่อยหรอและที่นี่มันช่างลื่นชะเหลือเกินผมบอกเลยโอ้โหแล้วต้องต้องต้องอยู่ห่างจากใบไม้ขนาดไหนเนี่ยผมถึงจะรอดไม่มีทางเลือกแล้วผมคงจะต้องยิงขึ้นไปดีตัว โโไม่น่นาเลยมันดีตัวได้แต่นายต้องเลือกแง่งที่มันสามารถดึงแล้วก็ไปยืนได้สิของที่ไม่เคยใช้ที่ไม่ควรใช้จริงๆประเด็นคือตรงนี้มันมีใบใบที่มันเป็นระเบิดพิษอยู่แล้วผมจะไปยังไงเนี่ยต้องรีบวิ่งผ่านไปชิคกี้ยางนั้นเหรอใช่แล้วธนุพี่บอกว่าต้องรีบวิ่งผ่านไป, <S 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 ไปผมก็วิ่ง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 สิวิ่ง,องเอ้ยเน<อ>ี่ยตอนนี้ดึงดึงดึงยิงได้เลยชิคกี้ย่างนั้นเหรอแต่ว่าผมจะต้องเอาออกออกมาจากกระเป๋าผมอะเอาแหละลูกพี่ผมจะยิงไปแล้วนะยิงขึ้นเหนือสูงสูงสูงขึ้น ยิงไม่ถึงนะลูกพี่เหมือนมันจะมีจํากัดอยู่นะไอ้อยตรงนั้นก็ได้ตรงนี้เหรอใช่แล้วไปเลยสปายโนมาไปเลยว้ โ,โอ้ยอว้อไปกว่าไปกวไาไปต่อไปต่อไปถึงต่อไปต่อไปถึงโอเคลูกพี่จะต้องภูมิใจโอ้ภูมิใจอยู่ชิคกี้ตอนนี้ฉั้ภูมิใจสุดๆไปเลยโอ้แต่ว่าตรงนี้มันปีนถึงไหมลูกพี่เอาแหละลูกพี่ผมว่าผมจะปีนดิ่งขึ้นไปตรงนี้เลยเชื่อใจผมผมจะต้องพาไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้เลยนายทําได้ชิคกี้จะเชื่อมั่นในตัวนายถ้าขึ้นไปถึงตัวแคมไฟได้ลูกพี่ก็รอดแล้วไม่ไ้องห่วงตรงนี้ยืนได้ใช่ไหมอือไปเน้นนึงชิคกี้ นั่นนะ่าจะยืนได้นะฉันมองไม่ค่อยเห็นจะเป็นวิญญาณนะมอไม่ <laughs> ลูกพี่ผมผมรู้สึกไม่ค่อยดีนาะยทำได้จิกี้นาะยเป็นผู้ชายหรือเปล่านายเป็นลูกผ,ผ,ผู้ชายผมเป็นลูกผู้ชายแต่ว่าสตาร์ิน่ดาวผมจะบมดบแล้วแล้วมันมันไกลเกินไปผมว่าผมไม่รอดไม่จิกี้ทะไมสัน <laughs> มส่น <laughs> <laughs>